ส่วนข่าวนี้นะคะจะพาไปส่องกิจกรรมแรกของ Miss Universe Thailand 2021 อย่างแอนชิลี สก๊อตเคมิสค่ะ ที่บอกเลยว่าแต่ละคนได้ดูแล้วรู้สึกว่าเอ็นดูหนักมากเลยทีเดียว เรียกว่าเป็นประเพณีของวงการนางงามเลยนะคะ ที่ต้องโพสต์ภาพกิจกรรมแรกหลังคว้ามงกุฎนั่นก็คือการทานอาหารมื้อแรกนั่นเองค่ะ งานนี้กองประกวดได้ไลฟ์บรรยากาศของแอนชิลี สก๊อตเคมิส Miss Universe Thailand 2021 นะคะ ซึ่งต้องบอกว่าไม่เพียงแต่เธอจะฉีกกฎความงามแบบเดิมๆ กับความสวยในแบบ Real Size Beauty แต่ว่าการทานอาหารมื้อแรกของแอนชิลีเนี่ยก็ยังเปลี่ยนภาพลักษณ์ของนางงาม ที่แฟนๆต่างแสนจะเอ็นดูในความน่ารัก แล้วก็ความเป็นธรรมชาติของเธอค่ะ เพราะว่าเธอเนี่ยทานอาหารแบบจริงจังสุดๆไปเลยนะคะ จนแฟนนางงามเนี่ยอดเข้ามาคอมเมนต์ไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นดูแอนจะหิวมาก ดูออกเลยว่าหิว แล้วสุดท้ายมีแซวด้วยนะคะว่า นี่รายการแอนชวนชิมหรือเปล่า ซึ่งก็ถือว่าเป็นภาพโมเมนต์น่ารักตอนเช้าๆ ที่ให้แฟนๆเนี่ยได้อมยิ้มไปตามๆกันค่ะโดยหลังจากนี้แอนชิลีมีเวลาเพียงแค่ 3 สัปดาห์เท่านั้น ในการเตรียมตัวแล้วก็ต้องบินลัดฟ้าไปที่อิสราเอลนะคะ เพื่อชิงมงที่ 3 บนเวที Miss Universe ในเดือนธันวาคมนี้ค่ะ